สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอกนะคะ มาดูนะคะ บ้านพ่อใหญ่นะคะ มาดูบ้านผู้ใหญ่ บ้าน อันนี้คือเป็นรูปหัวใจนะคะ FC ฟางแหล่งที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะ อันนี้เป็นเป็นม้าเป็นกวางนะคะ เป็นช้าง ช้างคู่นะคะ ช้างคู่ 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 อันนี้เป็นกวางนะคะ FC นี่เป็นอะไรนก เป็นนกนะคะ อันนี้นก เป็นนกนะคะ บ้าน มาดูนะคะ บริเวณนี้กางเต็นท์นอนได้เลย อันนี้คือสระบัวนะคะสระบัว แล้วก็มีปลาด้วย เลี้ยงปลา ปลา ปลาหางนกยูงนะคะ FC ปลาหางนกยูงอันนี้ก็คือสระบัวสระบัวเหมือนกัน อันนี้เขาบ้านอะไรนะพ่อใหญ่
ย่าที่ โอ้ปวดหลังจังเลยค่ะ
โอ้ยทำบ้านอะไรนะ บ้านไร่ บ้านไร่ภูหลวงบ่
โอ้ยแม่ปวดหลังข้างซ้ายจังเลย บ้านไร่ค่ะย่า
บ้านไร่
ตอนนี้สั่งดอกดาวเรืองอยู่
อ๋อจะลจะลงดอกดาวเรือง
ค่ะไม่ไอดอกทานตะวัน
อ๋อจะจะทำแบบให้ FC มาเที่ยวแล้วเป็นท้องทุ่งเหลืองอลาม
จ้า ช่องมณีเขากินตาบอกหุงบ่ นี่ขย่าก็มานะคะวันนี้ขย่าชี้
อ๋อ จ้าสวัสดีจ้า มามาดูว่าเห็นกองฟาง
โอ้ โอ้ค่ะ
เห็นกองฟางแล้วก็เห็นท้องทุ่งนา
ย่าว่าสวยไหมล่ะ
เห็นนี่แหละสวย อ่าเหมือนอ่าคิดถึงหนังเรื่องทองกวาว
อ้าว ก็เพิ่งขึ้นหัวข้ออยู่เมื่อวาน
<laughs> ทองกวาว เพราะว่าเขาจะนี่แหละ อ้อมนี่แหละ
ไม่น่านะแบบบางทีขอยืมย่าชีเดี๋ยวหาพริกขาวมาให้
เอาเอาพี่ขาวมา
จ้า
เรื่องทองกะทองกวาวเออ
แสดงที่นี่เลย
เนาะอ่า สวรรค์สวรรค์ สวรรค์ไล่ภูหลวงเนาะ
จ้า
เอาพ่อใหญ่ไม่ใหญ่ใช้น้ำที่ไหนเนี่ย
อ๋อว่าจะเจาะอีกสองวันเนี่ยค่ะ
อ๋อ
จะเจาะน้ำบาดาลเลยค่ะ
เออใช่ให้เขาจะ
มันไม่มีมันลำบาก
ได้ไฟแล้วล่ะบ่ตองเข้ามาแล้วไฟ
ไฟยังไม่มีค่ะ จะเจาะก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะเอาอะไรค่ะ กลัวที่เรียกแม่บ้านเข้าใจผิด
อ๋อ โอ้
ผม FC บอกให้ทำสักสองกอง
อันนี้เป็นส่วน
โอ้คราวหน้าไปทำตรงนู้นดีกว่านู่นนู่นนู่น
อ๋อ
มันฟางหมดแล้วถ้าย่าอาชีพมาเกี่ยวมือ
อืม โอ้ย ขี้ตมไปได้พ่อใหญ่เอ้ย ขี้ตม ถ้าเกี่ยวมือนี่ ไม่ อ่า มันมันตมเยอะมาก
ให้เราเอาอีกคราวหน้าไปไว้นั่นนะพ่อ
อืม
กองตรงหัวโพนน่ะเนาะ
ไว้ซุ้มคนละ
ถ้าไม่มีตมน่ะจะเกี่ยวให้อยู่ อันนี้ตมเยอะขี้น้ำทั้งหมดเลยเลย
เอาสักสองกองเหรอจ๊ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเขาก่อน
เดี๋ยวจ้าง อ่า อ่าเดี๋ยวถามก่อน
อันนี้ก็กองละเจ็ดร้อยผุนได้
อ่า
แต่แม่ผู้ใหญ่ยินดีนะคะ เพราะว่าหาไม่ได้เนาะย่าทุกวันนี้ยิ่งไม่หาไม่มีใครทำเลย
เออ เขาเอาแต่รถเกี่ยว เขาไม่เอาอันนี้ เอาไม่เอาคนเกี่ยว
อืมนี่ก็ยังขอบคุณลูกบ้านแม่อยู่ อันเพิ่นเอามาให้นะ
อ่า เขาเขาบอก
หาเฟืองก็หอนหาท่องค่ำพุ่นเด้อ
อืมที่เขาเอามาให้แมนเขาเขาจะเขาอ่า
แม่นบ่ย่า ทองคำถ้ามีตังค์แล้วยังไปซื้อได้ถ้าเฟืองเนี่ยโหไม่ได้จริง
เออ ถ้าไม่เกี่ยวแล้วอัดเอาเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วเอามาวางวางวางให้เขานั่ง
ๆ โอ้ยแมนอยู่นี่หนูอัดแล้วนี่ได้สามอัน
เออ แบบแบบเราเราเกี่ยวไปแล้วให้รถเขามาอัด
อืม
ไปเลยน่ะนะอัดที่ขี้มันน่ะ
จ้าสวัสดีค่ะแม่ยายค่ะได้ข้าวเยอะไหมคะราคาข้าวไม่ดีเลยค่ะ สงสารชาวนาเนาะ
ใช่พอดีย่ามา
อ้าวพี่หลวง
ย่ามาแล้ว
ย่าเห็นกองฟางย่าไปไหนมาไปย่าที่บ่ไปอัน
แบตหมด ไปไปหาอันนี้ไปหายายร่องยายร่องเสร็จพอดีพอดีติดต่อรถเกี่ยวเขาวันอาทิตย์เขาบอกว่า
ยายร่องบ่ อืม
เขาลงไปท่งแล้วเขาไม่อยู่แล้ว
ได้หนึ่งกองแล้วค่ะพี่หลวง
อ่าได้หนึ่งกอง
อ้าวพอเอาฟางก้อนมาตั้งไว้ได้วันนี้ FC บอก
ให้เอาฟางมาเอาฟางก้อนมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวย่า
อัด อืม
โอ้ยเดี๋ยวให้พ่อหายเหนื่อยเดี๋ยวแม่ขนไป
อ๋อเมื่อกี้นี่พากัน อันนี้ขึ้นไปบ่
โอ้ยเหนื่อยอยู่ค่ะย่าจนปวดหลังเลย
อ๋อ ใช่
นี่ เอามาแบบนี้ใช่ไหมคะ FC เดี๋ยวให้ย่ามาเซลฟี่
<laughs> เซลฟี่เซลฟี่ใหญ่ <laughs> อ๋อ ก็ทำแบบทำเราต้องทำอัดอัดเอาแล้วก็เราก็มากองกองนี่แหละ
ทำแล้วยี่สิบแล้วค่ะย่า
เอามากองไว้ ฮะ
หัดแล้วยี่สิบที่หรอ
โอ้
เดี๋ยวโอ๊ตจะมาขายผ้าได้นี่
บ่
เอามา ลมเสียงไหมนะ
แล้วแล้วโอ๊ตโอ๊ตจะมาขายผ้าที่นี่บ่
เอ้ายายมา เดี๋ยวเอาล้มมัน
เอาลมโอ๊ตเชียงใหม่
ล้มเสียงไหมมากลางวันนี้
โอ้เอาลมเชียงใหม่มากางแล้วก็มาขายผ้ามาเซลซี่
ใส่ล่มนะ
โอ้ อันนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน
เอาเดี๋ยวแม่ไปแบกให้พ่อไปแบกมา
โอ้ อันนี้เครื่องมือเราทำมาหากินนะทุกคน
อันนี้ยุพนันเอาให้คุณแม่นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อไปเอาร่มมาค่ะ
<laughs>
ไม่เอาฟางก้อนมาตั้งไว้น่าจะสวยค่ะ
อ๋อทำแบบเหมือนแหล่งแหล่งที่ท่องเที่ยว แหล่งที่ท่องเที่ยวก็เราก็เอา
อ๋อฝาชีวันธนีเข้าใจผิดค่ะบ้าคุณยังไม่ทันได้มีฝาชีเด้อแม่ผู้ใหญ่กำลังจองอยู่
ใครคะวันธนี
จ้า คุณเมงบอกเดี๋ยวฝาชีวันธนีเข้าใจผมผิด
อ๋อ อ๋อ
ทำเฟืองเป็นกระโจม
เป็นกระโจม
นอนแก้หนาวสิแม่โอ้ยมันคาย
อืม
อ้าวขามันอยู่บ้านก็เลยจะตั้งได้วะนี่
โอ้ยถ้าแม่ใหญ่ไปน่ะแกค่อยเมื่อเนี่ยเด้อแบตค่อยหมดแบตเบิด
โอ้แบบอันนี้นะบอก
แมนแกเมื่อเนี่ยเมื่อเมื่อศาสตร์ไหมมันเป็นโอ้ ดูนะคะ
ใหญ่มากเลย ดูคุณพ่อมาแล้วค่ะ แต่ไม่มีขาอ๋ออันนี้ได้ไหมพี่เอาอ้อยใส่แทน
ขาอะไรอีก
อ๋อมันมีขาตั้งด้วยนะย่า
โอ้มันต้องสูงกว่านี้
โอ้ยตำแถบนี้
ตามเกิน
โอ้
โอ้เอาขึ้นไปอีก
ย มันบ่มีขา
ขามันทำยังไง เอาไม้บ่
เอาไม้จ้ะ
ตาอยู่บ้านนะ
ขาอยู่บ้านขาอยู่นู่น
โอ้
อันนี้ใช้ได้ไหมพี่
มันบ่ล้มนะเพิ่งรู้
เดี๋ยวขอซบบังก่อน
โอ
มันบ่ล้มเสื้อนี่
้
มันชับโปมือนี่
ต้องเอาโอ้
โอ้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 ย
โอ้ยเหมาะมากเลย
โอ้ยไงโพด
เหมือนเราเหมือนเราได้ไปเที่ยวเชียงใหม่เลย
อันนี้แหละพ่อตัวนี้ล่ะนี่นี่นี่
อันนี้ก็บ่ล้มคือกัน
อันพ่อมันอยู่นี่นะ
อันนี้ก็เหมือนอันนี้
มีดอยู่กระบะรถ
โอ้ยมันสีหักแล้วเนาะ
แล้ว
ก็เสียบไว้แบบเก่านั่นนะ
แห้ง
แม่ใหญ่จะทำแบบอ่ากาแฟแบบซุ้มกาแฟแบบนี้บ่
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำค่ะย่าลืมขานะคะ FC เอาแบบนี้ไปก่อน
อ๋อ
มันลืมขา
สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บาดูนะคะ บ้านทุ่งไร่ภูหลวงของ
งงอยู่เหมือนตอน
พ่อใหญ่นะคะแม่ใหญ่นะคะ
อืม
เราก็มาดูกัน
อ๋อย่าโพสหนูก็งงอยู่ค่ะว่ามีตอนไหนเนาะ
นะคะ อันนี้คือภูเหล็กไฟนะคะ อันนี้คือภูประพางนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะอาจารย์คนหนึ่งนิดนาสมใจเห็นกองฟางแล้วชื่นใจค่ะบรรยากาศดีมาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ๆเลยนะคะ ย่าอาชี